จากหูฟังตัดเสียงใส่สบายขวัญใจหลายๆคนกับ Bose QC35 รุ่นที่ 2 เนี่ย ล่าสุดก็มีภาพหลุดออกมาชุดหนึ่งเป็นภาพของหูฟังรุ่นใหม่จาก Bose อย่าง Quiet Comfort รุ่น 45 นั่นเองครับ โดยภาพชุดนี้เป็นภาพที่ใช้สำหรับยื่นขอรับรองกับ FCC หรือคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซึ่งดูจากตรงนี้ครับรูปทรงยังไม่ต่างจากรุ่นก่อนมากนัก มีปุ่มเปิดปิดอยู่บนหูฟังด้านซ้าย และปุ่มอื่นๆที่ด้านข้างหูฟังทั้งซ้ายและขวา ช่องเสียบ AUX 3.5 และพอร์ต USB ก็จะมีการปรับปรุงจาก Micro USB เป็นพอร์ต Type C ด้วยนะครับ โดยทั้ง2ช่องนี้ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมเหมือนรุ่นก่อนหน้าครับ ถึงแม้ว่าทาง Bose จะยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ แต่เจ้า QC45 ตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาในแอป Bose Music ทั้ง iOS และ Android เมื่อเวลาเราต้องการเชื่อมต่อ Product ผ่านบลูทูธซึ่งเราก็ลองเปิดดูก็พบว่ามีจริงๆครับ ตรงนี้แสดงว่ามีลุ้นว่าจะมาในชื่อ QC45 อยู่เหมือนกัน หลังจากนี้ก็รอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวพวกเราจะมาอัปเดตกันให้แน่นอนครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ Product อื่นๆของ Bose ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.mercular.com ได้เลยครับ ใครที่ดูคลิปวันนี้อยากรออัปเดตติดตามจากพวกเราก็กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ